สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ วันนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชม เจ้าซีรีส์700นะครับ คันนี้ก็จะเป็น10ล้อดัมนะครับ นี่นะครับ สังเกตก็ตรงนี้นะครับนี่ ซีรีส์700หรือ S700 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดุม8น็อตนะครับเป็นกระทะเรเดียนยางเรเดียนนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Euro T นะครับ รถก็ล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมแคสซี กันนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เครื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ อันนี้เป็น ถังไฮดรอลิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับ ถังน้ำมันยาวนะครับดูครับนี่ครับ น่าจะจุน้ำมันได้400 ลิตรนะครับ แคสซีเขาก็ใหญ่นะครับดูครับนี่ ช่วงล่างก็เป็น2เพลานะครับ เป็นเบรกแห้งนะครับ ตัวนี้ มีเสือดาวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เสือดาวนอนอยู่นะครับ ยางก็เป็นยาง เปลี่ยนใหม่ทั้ง10เส้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ดอกดีๆอยู่นะครับนี่ครับ ดอกยังโอเคอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวเรามาชมบั้นท้ายกันครับ ก็มี ลำโพงต่อลูกนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีระบบลากพ่วงนะครับ รถก็ฝุ่นใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ฝุ่นมันสวยนะครับคันนี้ดูครับ ข้อก็จะเป็นคอกเหล็กนะครับ รั้วสูง8เส้นนะครับรั้วสูง8เส้น ถังลมก็จะเป็น แบบนี้นะครับนี่3ถังนะครับ ท่อก็เป็นท่อตัวเอสนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ พอดี Dear dump&truck ผ่านมาพอดีนะครับ แต่เผอิญว่าร้านปิดนะครับก็เลย ไม่ได้ขอเถ้าแก่ เปิดรถสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่ครับ รถมันล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเกียร์กันนะครับ เกียร์ก็เป็น เกียร์ใหญ่นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็น7เกียร์ธรรมดาหรือว่าเป็นเกียร์ ZF นะครับ แคสซี Hino ก็ จะมีรอยโค้งตรงนี้นะครับนี่ครับ จะมีรอยโค้งนิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นทุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ คันนี้ก็ขายนะครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้า ชมด้านหน้ากันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็แวะมาชมรถได้นะครับท่านผู้ชมครับ รถก็อยู่ที่ กุมภวาปีนะครับอำเภอกุมภวาปีนะครับจังหวัดอุดรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมราคานะครับ นี่นะครับราคารถนะครับ จะบอกราคาเงินสดแล้วก็เงินดาวน์นะครับ แล้วก็ยอดจัดนะครับนี่ครับ เบอร์ก็ติดต่อตรงนี้เลยนะครับนี่ครับ ต่อตรงนี้นะครับ คันนี้ก็ หน้าไม่ได้ชุบนะครับ หน้าก็จะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ Dear dump&truck ก็ ไม่ได้มี ข้อได้เสียกับ ทาง บริษัทรถนะครับหมายถึงว่า ไม่ได้รับสินบนใดๆทั้งสิ้นนะครับ พอดี Dear dump&truck รักนะครับรักที่จะนำเสนอรถนะครับ ก็เลย ถ่ายรถให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เรามีเจตนารมณ์แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้มีสิ่งอื่นใดนะครับ เห็นรถมันสวยนะครับ ก็เลย อัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ หวังว่า FC ทุกท่านคงชอบนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ